สำหรับโปรแกรม OFFSET Angle นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมแทนนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ OFFSET ตัวที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือ OffsetAng นั่นเองค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET นะคะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 3 ค่ะ กดที่ฟังก์ชันค่ะ เมื่อมายังหน้าที่ 3 แล้วนะคะ โปรแกรม OFFSET นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรม OFFSET นะคะ เขาจะมีให้เรานะคะ เลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดนะคะ 5 รูปแบบนะคะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตกันที่ OffsetAng ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม OffsetAng นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมแทนนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งระนาบเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ได้นำปริซึมนะคะ มาวางในตำแหน่งด้านขวาของวัตถุค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากด Match ที่ F3 ค่ะ แล้วให้กดโอเคที่ F4 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะราบมาให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ เราสามารถเรียกดูค่าพิกัดในจุดที่เราทำการรังวัดได้นะคะ โดยกดที่ XYZ F2 ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดในจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ ก็ให้กดที่ REC F1 ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการทำการรังวัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กด Yes ที่ F4 ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม OFFSET Angle นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ